มีเรือคายักแล้วใช่ไหม มีเรือยางกันแล้วใช่ไหม มีเรือเล็กตกปลาตกหมึกชายฝั่งกันแล้วใช่ไหม แล้วมีจอ จี พี เอส Sounder หรือยัง นี่คือตัวนิยม GarMin VIVID สี่ ซี วี นะครับ เป็นจอขนาดใหญ่ สี่ นิ้วครึ่ง เหมาะกับเรือเล็กชายฝั่งเป็นอย่างมากนะครับ มี จี พี เอส มี ซาวเดอร์ ที่สำคัญให้ ซาวเดอร์ ความถี่สูงมาแล้ว เปิดเครื่องขึ้นมา จ่ายไฟแบตเตอรี่ขึ้นมา ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ จริงอยู่นะครับ มันเป็นเมนูภาษาอังกฤษ ขอเพียงแค่ท่านซื้อสินค้ากับบังเท่านั้น บังทำคลิปอธิบายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ดูขนาดหน้าจอ สี่นิ้วครึ่ง เป็น จี พี เอส นะครับ ระบุพิกัดนำทางได้ mark ได้ ไม่มีแผนที่ วิ่งเรือออกไปนะครับ ไม่ว่าท่านจะออกจากปากอ่าว ไปลำคลองไปแม่น้ำไปป่าโกงกางออกไปทะเล มันจะมีเส้น track ติดตามเรือเราตลอดเวลา ไม่ว่าเรือท่านจะไปไหนก็ตาม สามารถกลับมาจุดเดิมได้ตลอด ในกลุ่มเรือคายัก เรือยางชายฝั่งเรือเล็กชายฝั่งนี่ครับ เรื่องของเกม light jig micro jig trip run ตีหมึกก็ตาม ตัวนี้มีไว้ในเรือไม่ผิดหวัง อ่ะ มาดูเลยครับ มีอะไรบ้างในเครื่อง Traditional ก็คือ Sounder บอกออกตัวก่อนเองนะครับ บังเองภาษาก็ไม่ได้ครับ ภาษาอังกฤษ เราเพียงแค่ดูรูป เราเพียงแค่ดูสัญลักษณ์ไม่ยากครับผม เลื่อนลงมา กดเครื่องหมายถูกปุ๊บ มันก็ขึ้นโหมด ซาวเดอร์ แบบปกติ ปลาเล็กปลาใหญ่มามีเสียงร้องเตือน โอ้โห ในราคาที่โดนใจนะครับ ถึงแม้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ อย่าได้ห่วง อย่าได้สยอง อย่าได้ตกใจ ซื้อกับบังสิครับ บังแนบข้อมูลให้หมด บังตอบอธิบายแก้ไขข้อมูลให้เฉพาะเครื่องที่สั่งซื้อกับบังเท่านั้น ไม่ว่ากันเนาะ เพราะประสบการณ์ สิบห้า ปีที่บังออกเรือไปทำข้อมูลมานั้น ล้วนแล้วมีค่าใช้จ่ายบานๆเลย แต่บังขอมอบให้ลูกค้าทุกท่านครับผม มาดูโหมดต่อไปกดเครื่องหมายย้อนกลับนะครับ โหมด Clear View หรือ Sounder ความถี่สูงนั่นเองกดเข้าไป ลักษณะกองเทียมเป็นแบบไหนบ้างนะครับ กองเทียมซากเรือจมมันก็สามารถดูได้ง่ายไม่ยากใครๆก็ดูได้ เพราะเทคโนโลยีมันดีอยู่แล้ว เพราะเทคโนโลยีมันให้มาล้ำอยู่แล้ว ในหัว ซาวเดอร์ ในรหัส จี ที ยี่สิบ มีแบบรุ่นใหญ่ให้มาแล้ว หน้าจอสี่นิ้วครึ่งไม่เล็กเกินไปสำหรับเรือเล็กเหมาะมากกับเรือเล็กชายฝั่งนะครับ มีเรือเองหรือไม่หรือเพื่อนมีเรือซื้อให้เพื่อนยังได้เลยครับผม มาดูโหมดต่อไปนะครับ โหมดตัวนี้เป็นเหมือนนาฬิกา อ่า คืออะไร เราอาจจะไม่ได้ใช้แต่บางท่านอาจจะใช้คือหย่อนหัวซาวเดอร์ไปที่ตอสะพาน หรือลักษณะการใช้งานคือ กลุ่มที่เจาะน้ำแข็งอ่าต้องหย่อนหัวซาวเดอร์ไปนะครับสังเกตนะครับตัวเลขกลางจอคือความลึกนะครับให้ดูตัวแดงนี่คือพื้นนะความลึกที่เก้าเมตรนะครับสีพื้นนี่คือลักษณะของเชื้อปลาเล็กๆที่เป็นสีมาแต่ถ้าดูยากไหมดูยากเนาะไปดูที่อื่นดีกว่า อ่าต่อไปนะครับนี่คือการ ซูมสองช่องหมายถึงใช้ความถี่ที่แตกต่างกันนะครับแต่คาดว่ามันเป็นโหมดให้เสริมมาถามว่าใช้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะแต่ว่ามัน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 เล็กมันเล็กไปเนาะมันเล็กไปให้ดูตัวอื่นดีกว่าแต่ให้มีไว้นะครับต่อไปสองช่องรวมทั้งความถี่ธรรมดาความถี่สูงในเวลาเดียวกันในช่วงเดียวกันท่านก็สามารถเห็น ทั้งความถี่ธรรมดาความถี่สูงความถี่ธรรมดาดูเชื้อเก่งความถี่สูงดูลักษณะบ้านของเชื้อในทางตกปลาในทางตกหมึกเราเรียกเชื้อเชื้อคือกลุ่มลูกปลาเล็กๆนะครับเราเรียกว่าเชื้อ คือวัฏจักรในทะเล ปลาเล็ก คือก้อนคาวขนาดใหญ่ที่พัดพาคาวทำให้ปลานักล่าปลาหมึกก็ตามตามกลิ่นตามกลิ่นมาหามันเพื่อจะชาร์จมันเพื่อจะงาบมัน นะครับแสดงว่าเมื่อมีเชื้อก็คือลูกปลาเล็กเองทำให้ปลาใหญ่ก็ตามหรือพวกปลาหมึกติดตามเชื้อ ถ้าเกิดเรามีแค่สายตาเราจะมองไปทะเลน้ำสองเมตรน้ำใสดูได้ไหมดูได้หากน้ำสองเมตรนั้นเป็นน้ำขุ่นแดงดูด้วยตาเปล่าได้ไหมยากที่จะเห็นแต่ซาวเดอร์ไม่สนใจเรื่องของน้ำขุ่นแดงนะครับเรื่องของเทคนิคข้อมูลวิธีการต่างๆบังแนบให้พร้อมบังแนบให้ครบ บังวุฒิภูเก็ตรายละเอียดต่างๆเนาะสำคัญเลยเรื่องสื่อออนไลน์โซเชียลมันมีปลอมและบังโดนปลอมมาแล้ว แปดเก้า เดือน สำคัญเลย ตอนจบคือเราซื้อเราจ่ายเงินเราโอนโอนอะไรบัญชีบังวุดภูเก็ตคือสารวุฒิยุกุลธรเท่านั้นตามนี้เลยนะครับอ่ามาดูโหมดต่อไปใช้ชื่อว่า Fix Down Map มันใช้ชื่อว่า Map แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแผนที่นะครับมันเป็น จี พี เอส นำทางได้ mark ได้เลื่อนดูตำแหน่งได้นะครับทำให้รู้ตำแหน่งได้นี่คือหน้าที่ของมันแสดงว่า เราวิ่งเรือไปตีปลากระพงแดงในคลองในลำน้ำ ต่อถึงแม้เป็นเจ้าถิ่น นะครับไปกลางวันออกกลางวันยังไงก็ไม่ต้องใช้พวกเหล่านี้หมดค่าเพราะท่านคือเจ้าถิ่นแต่เจ้าถิ่นก็ตามเมื่อวันนั้นฝนตกมืดเมื่อวันนั้นออกมามืด ตัวนี้มันมีเส้นติดตามท่านสามารถกลับทางเดิมได้ทุกครั้งตลอดเวลานี่คือข้อดีของเขา จี พี เอส มันมีข้อดีเยอะนะครับ มาดูโหมดต่อไปนะครับ มาดูโหมดต่อไปนะครับ ใช้เป็น จี พี เอส คู่กับ ซาวเดอร์ ธรรมดานะครับ เราสามารถใช้งานหนึ่ง จี พี เอส ก็คือสายตาด้านบน ซาวเดอร์ คือสายตาข้างล่างทุกอย่างมันต้องทำงานคู่กันขาดสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวไปแล้วเราก็จะว้าเหวนะครับ ช่องทางต่างๆติดตามได้หมดครับทั้งทาง YouTube ก็ตามทาง Facebook ก็ตามนะครับแต่สำคัญเลยก่อนจะซื้อก่อนจะโอนนะครับบังวุดภูเก็ตนะครับ ใช้บัญชีเดียวเท่านั้นเนาะสารวัตรยูนทรเพราะอื่นโจรมันแก้ไขได้มันเอาคลิปไปตัดได้ทั้งหมดเสียงภาคเสียงบังจริงแต่มันไปลงลายน้ำอยู่ได้แต่สำคัญคือต้องเป็นบัญชีสารวัตรยูนทรเท่านั้น Facebook ดูง่ายเลยตอนนี้นะครับ Facebook บังเมื่อพิมพ์บังวุฒิภูเก็ตเว้นวรรค จี พี เอส ตกปลานะครับ มันก็จะขึ้นมาหลายเฟซนั่นคือกลุ่มของเฟซปลอม นะครับเฟซจริง จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกหลังชื่อ เน้นย้ำเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหลังชื่อที่โปรไฟล์เท่านั้นแต่โจรก็พยายามใช้เครื่องหมายติ๊กถูกที่ใต้คอมเมนต์ เราต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีเราต้องรู้เท่าทันโซเชียลแล้วท่านจะปลอดภัยนะครับอ่ะต่อกดย้อนกลับ อ่า อ่ะมาแล้วครบแล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีโหมดการใช้งานที่แบบใช้งานไม่ยุ่งยากสำคัญคือ เอ๊ะบางผมเมื่อกี้ผมกดผิดอย่ากดเครื่องหมายถูกยืนยันกดย้อนกลับ นะครับกดย้อนกลับเลยนะครับมันให้มาคอมมาให้มาพร้อมแล้วนะครับ ซึ่งบางก็จะมีจำหน่ายหลากหลายรุ่นเนาะไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มหาสัตว์น้ำสัตว์น้ำที่นี่คือกุ้งหมึกปูปลานะครับหรือแม้กระทั่งหน่วยกู้ภัยหาจุดใต้น้ำบางก็จะมีข้อมูลต่างๆแนบให้นะครับบางจำหน่ายหลากหลายยี่ห้อเนาะยังไงสอบถามเพิ่มเติมอีกทีนึงเนาะ ระวังกันด้วยนะก่อนจะซื้อก่อนจะขายพิมพ์ search เจอแล้วปั๊บใน TikTok อะไรก็ตาม ดูให้ดีนะครับว่าบัญชีที่ให้โอนบัญชีอะไรเพราะบังภูเก็ตบัญชีเดียวเท่านั้นชื่อสารวัตรยูนทรเบอร์โทรต่างๆแต่บางจะใส่เป็นลายน้ำแปะไว้แต่ลายน้ำเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้เนาะสำคัญเลยตอนจบจะโอนโอนบัญชีไหนบังภูเก็ตบัญชีเดียวสารวัตรยูนทรสวัสดีครับ